ยินดีนะครับที่ผ้าไทยเนี่ยแขนยาวแล้วก็เหงื่อก็ชุ่ม
ทางเรามีทุเรียนทิพย์ไว้ขายแล้วนะคะ ก็ฝากทางพี่ต้อย
สมุนไพรในพื้นที่ของอำเภอนิคมพัฒนา
เราก็โปรโมชั่นตลอด
วันนี้นะคะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
ผัดต่างๆนั่นเองค่ะ ทานที่ล่าสุดเลยนะคะ
เอาไว้ใส่
บรรจุไว้ค่ะเราจะผ่านที่การก็คือ
เป็นยังไงบ้างครับ ใช่
หอมครับ
ครับ
ยาดมของเรายาดม ว่าทุกคนถึงขนาดนี้เราเลยจะยิ่งส่งถึง
อีกรอบครับ หนึ่งสองสาม
ประโยชน์อะไรแต่บอกท่านรองได้ว่า ประกันได้และเนื้อจะหวานมันกว่าเดิมครับ ผมก็ไม่รู้นะแต่ตำราเขียนไว้อย่างนั้นครับนี่คือผึ้งจะมีเพศเมียแค่ตัวเดียวต่อหนึ่งรังชิมดูนะครับช้อนช้อนเราใหญ่ อ่านี่บรรยากาศดีๆต้องชิมอย่างนี้ครับก็ดูด้วยนะครับก็ คิดว่าประมาณ
โอ้โห
ได้ครับดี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 ครับ
นะครับแต่ท่านกินอาหารเป็นยา นี่มี อ่า ลดการใช้เคมีอะไรแบบเนี้ย ครับนี่เอาไปใช้ฉีดได้เลยครับไปใส่ถังยี่สิบลิตรนะครับ
อันนี้ เป็นกรดหน่อยๆอันนี้เป็นอันนี้เป็นกรดนิดๆครับลมช่วยเป่าออกซิเจนเข้าไปเพราะว่า ใช่ตามตามหลักเลยครับว่า
แค่ไอแค่เจ็บคอนะครับหนึ่งถึงสิบนะครับ
อมไว้ก่อน
หนึ่งถึงสิบครับ
ไอ้ไม่ชิมมาไม่ถึงสวนนะครับต่อไปกินน้ำกินอะไรจะหวานหมดเลยเพราะว่า ก่อนเป็นเราเชื่อว่าเจอกัน ที่ประจำ เชิญเลยครับเชิญเลย
พิการด้วยเนาะแล้วก็หลายวันวันนั้นตอนนั้นนะฮะ นึกถึง
ปี สองพันห้าร้อย ก็มีเป้าหมายที่จะ ของตำนานป่าเองก็เป็นเป็น แอล พี ยู เป็นที่พักสำหรับผู้ติดเชื้อ
สองสามทุกคนกดไลค์ขึ้นมาเลยครับ ค้างไว้
โควิดที่ผ่านมาทำให้นักท่องเที่ยว หดหายกันไป พอ โควิดหายไปเนี่ยก็มาคิดกันในจังหวัดนะฮะท่านผู้ว่าก็เลยมีนโยบายว่าจะต้องดึงดูดนักท่องเที่ยว กลับเข้ามาเที่ยวในจังหวัดระยองให้มาก ในยุคที่ ยังไม่มีโควิด และการท่องเที่ยวของเรานี้ก็จะมีรูทท่องเที่ยวในเชิง BCG ในเชิงเศรษฐสีเขียวในเชิง ระบบนิเวศ ท่องเที่ยวที่มีความสุขและก็สุขภาพดี นอกจากนั้นทริปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทริปสายมูคือเที่ยววัด เด่นเด่นดังๆในจังหวัดระยองสำหรับทริปนี้เรามาทริป ตามสวนที่มี ระบบ BCG เด่นชัดนักท่องเที่ยวเคยมาในอดีตแล้วก็อาจจะลืมเลือนไปเราก็จะมาสร้างการท่องเที่ยวใหม่
ตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ไม่มี low season นะคะ เพราะว่าอย่างฤดูฝนเนี่ยเเราเคยเป็น low season มาก่อน จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว เพราะว่าจะเป็นฤดูกาลของมรสุมนะคะ ที่จะเข้ามาเราขายท่องเที่ยวเป็นทะเลอย่างเดียว แต่ว่าต่อไปเนี้ยทะเลก็ยังขายอยู่นะคะ ในส่วนของทะเลเนี่ยเราก็จะมีส่วนของกิจกรรมที่มาเล่นกับคลื่นนะคะ ที่มากับฤดูฝนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ surf นะคะ มีการพาย SUP มีการแข่งขัน surf เนี่ย Rock Jam ปีนี้เนี่ยทางจังหวัดเนี่ยส่งเสริมนะคะ แล้วก็ให้งบมาจัดถึงสองครั้งด้วยกัน เพราะฉะนั้นนัก surf เนี่ยไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้ก็ได้นะคะ ก็อยากอยากจะให้มาดูนะคะว่าระยองทำยังไงเราไม่มี low season เราเรียกว่าเป็น green season นะคะที่น่าเข้ามา ชื่นชมมากมากเลยนะคะ
คือระยองเนี่ย <coughs> ครบครบหมดอย่ามองว่าระยองเนี่ยเป็นอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมก็คือส่วนหนึ่งของจังหวัดนะครับท่องเที่ยวก็ส่วนหนึ่งของจังหวัดนะครับการเกษตร ก็ส่วนหนึ่งของจังหวัด ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็ส่วนหนึ่งของจังหวัดนะครับ เรามี สมาคม ธุรกิจท่องเที่ยว เรามีสมาคมร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เรามีสมาคมท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็มีแม่งานต้นลำหลักคือสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ของจังหวัดระยองฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยภาพรวมทั้งหมดเราแพ็กทีมทำงานกัน แล้วก็เชิญชวนคนมาเที่ยว แล้วจะมีแพ็กเกจต่างๆ ลงมาสนับสนุนการท่องเที่ยวให้คนได้มาระยองในราคาที่จับต้องได้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญคนมาเที่ยวจังหวัดระยองกันเยอะๆครับผม